เนาะเทศกาลกฐิน ก็ต้องบอกว่ามาถึงแล้วนะครับ กฐินวัดพระธรรมกายก็คืออาทิตย์ต้นเดือนที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ คิดก่อนทำก่อนรวยก่อนเพราะว่าคิดก่อนทำก่อนบุญเกิดขึ้นก่อนนะครับ ได้ปลื้มก่อนได้อธิษฐานจิตก่อนแล้วก็ได้นานด้วยนะครับดังนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็อย่ารอช้านะครับเหมือนกับเรื่องราวที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ วันนี้เราจะแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดแรกนี่ก็มาเป็นครอบครัวเหมือนกันนะครับครอบครัวศรีประเสริฐยิ่ง ท่านแรกนะครับท่านก็มา วัดตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่นะครับเมื่อปี 2528 เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทออโต้ไฟล์จำกัดนะครับ นั่นก็คือ ผู้นำบุญ wichai sri 1/2 ยิ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และก็ท่านที่2ครับเทพธิดานะครับก็มาปี 2538 นะครับ ก็เป็นฝ่ายการตลาดบริษัทออโต้ไฟล์จำกัดนะครับ ผู้นำบุญบุญยวีศรีประเสริฐยิ่งนะครับสวัสดีครับ ได้เห็นสองท่านนี้จะอีกสองคน ตั้งแต่ตัวนิ่วๆตัวหน่อยๆตอนนี้โตแล้วโตแล้วโตจนจำไม่ได้เลยครับแต่ก็มาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่เมืองนอกนะครับตอนนี้ก็จะไปต่อที่ มหาวิทยาลัยฮ่องกง University of Science and Technology ปริญญาตรีนะจะไปต่อที่นั่นโอ้ไปได้ยังไงนะเนี่ยนะครับแต่มาเข้าวัดตั้งแต่เด็กนะครับปี 2538 นะครับ ก็ผู้นำบุญทรินันท์ศรีประเสริฐยิ่งนะครับสวัสดีครับ โตจนจำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับแต่จำภาพตอนเด็กๆได้ อีกท่านหนึ่งนะครับก็มาเมื่อปี 2539 ก็กองกฐินนี้ตั้งใจมาหลายปีแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ยิ่งทำยิ่งมีความสุขมีความเบิกบานนะครับ นั่นก็คือผู้นำบุญชูศรีพฤกษ์พันธ์รักนะครับ สวัสดีครับ ทั้งสี่ท่านทักทายพร้อมกันเลยครับผมเดี๋ยวเชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพ สวัสดีค่ะลูกพระธรรมทั่วโลก
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆเลยนะครับ เริ่มจากเทพบุตรก่อนนะครับ บอกวันนี้แน่นอน ก็เหมือนหลายๆท่านความตั้งใจว่ากฐินที่ต้องทำให้ได้ทุกปี
ใช่ครับ
ปีนี้ก็ต้องทำ
ต้องทำครับ
ซึ่งวันนี้แหละ
วันนี้ก็ต้องมาปิดกองให้ได้ครับ
สาธุแต่เดิมความคิดนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ครับเมื่อก่อนไม่คิดอย่างนี้ครับ
เมื่อก่อนตอนเข้ามาครั้งแรกเลยตอนนั้น อยู่ที่จุฬาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเรียนอยู่จุฬาครับ
ครับผมเป็นไงครับวันนั้น
ก็เรียนอยู่จุฬาก็ ยังเป็นเด็กฮะไม่มีอะไรก็เห็นเขามีรถฟรี
นี่ฟรี
ที่สระน้ำจุฬาให้ไปวัด
ครับ
เราก็รู้ไปวัดก็ดีเหมือนกันไปฟรี
<laughs> ฟรี
ก็นั่งรถไปก็มาปฏิบัติธรรม
ครับผม
เขาก็ปฏิบัติธรรมดีเนาะ
ดีนั่งสมาธินี่ดี
ใช่ดีดีพอเรามาแล้วรู้สึกว่า มันมีดีอย่างเสียอย่างวัดนี้
มาถึงแล้วดีอย่างเสียอย่างดีก็คือ
ดีก็คือวัดนี้เขาสอนให้นั่งสมาธิ
อันนี้ดีชอบมาก
โอ้ดีใช้ได้
ที่ไม่ดีสำหรับเรา
ที่ไม่ดีก็คือ ต้องทำบุญเยอะๆนู่นก็ทำบุญนี่ก็หยอดตู้เดี๋ยวก็ทอดผ้าป่า
<laughs> อันนั้นก็บุญนี่ก็บุญบุญหมดเลย
ทำบุญเยอะรู้สึกว่าเคืองตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจ
แต่ก็ยังมา
แต่ก็ยังมาครับก็คืออย่างน้อย มาแล้วนั่งสมาธิได้เนี่ยก็รู้สึกว่าสอนถูกทาง
ถูกทางแล้วชอบก็มาอีก
ชอบ
2-3 ครั้ง
ใช่ครับมาสักระยะหนึ่ง จนกระทั่งสัก 2-3 ปีหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เก็บเงินแตะโยได้
เหรอ
นะคุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาแล้วก็เก็บไว้สะสมได้สัก500
เยอะนะสมัยนั้นถือว่าเยอะนะครับ
เยอะละเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะเอาไปทำอะไรดีให้มันจำนะจำได้นานๆแล้วก็ไปทำบุญแล้วกัน
<laughs> นานเนอะ ครับผม
ก็เดินไปที่ชมรมพุทธจุฬาเลย
อ๋อตอนนั้นมีชมรมพุทธแล้ว
ใช่ครับ
รู้จักแล้ว
ก็ไปถามเลย น้องมีบุญอะไรทำมั่ง
ครับ
เขาก็บอกว่า เนี่ยมีบุญ เป็นเจ้าภาพ บวชพระธรรมทายาท
ภาคฤดูร้อนนี่บุญใหญ่เลยจำแม่น
แล้วก็โอเคก็งั้นผมทำบุญ500เลยแล้วกันนะ
สาธุจบไหม
เราก็นึกว่าเยอะแล้วนะก็นึกว่าน่าจะจบได้แล้ว
<laughs> น่าจะจบแล้วนะ
พอจะเดินออกก็บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เนี่ยถ้าจะทำบุญให้เต็มกองเนี่ยน่าจะสัก 3,000 เนี่ยเต็มกอง
โอ้
ไอเราก็ คือเราคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> อีกแล้ว
ว่าวัดนี้ต้องทำบุญเยอะๆที่เราทำ500นึกว่าจะโอเค
ครับผม
กับว่า ต้องทำเยอะอีกละ ก็เลยรู้สึกว่า ประมาณนี้ก็คือว่ามาวัดนี้เนี่ยข้อดีก็ดีดีแต่ข้อที่ไม่ดีที่เราคิดเอาไว้ก่อนเนี่ย
ครับผม
มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะย้ำอยู่อย่างนั้นแหละ
จนวันหนึ่งแหละที่เข้าใจเลย
ใช่
ไปปฏิบัติธรรม
ใช่ฮะพอดีได้รับโบชัวคือก่อนหน้าโบชัวเนี่ยเพื่อนชวนสร้างองค์พระองค์หนึ่ง
อ๋อแปลว่าปี37 38นี่เริ่มมีการสร้างองค์พระแล้ว
ประมาณ ใช่ครับ
ได้โบชัวมาแล้ว
ได้โบชัวไปสวนบัว
ครับผม
เราก็เล็งๆอยากจะนั่งสมาธิอยู่แล้วนะก็ไปหาที่นู่นที่นี่ เอ๊ะ เวลาที่นู่นที่นี่เขาไม่ลงตัวกับเราแต่ที่สวนบัวเนี่ยมันลงตัวสัปดาห์หนึ่งไปวันอาทิตย์กลับวันอาทิตย์นั่งรถทัวร์ไปรถทัวร์กลับ
ครับผม พอดีเป๊ะเลย
ใช่ค่าลงทะเบียนก็ถูกถูกสมัยนั้นก็แค่1,500เอง
<laughs> ถูกมาก
โอ้โห เหมาะกับเรามากเลย
ไปตั้ง 7 วันนอนโรงแรมเอ้ย
แค่ เราเรียนบัญชีมาเนี่ย
<laughs> รู้
1,500เนี่ยค่ารถก็ไปตั้งเท่าไหร่แล้วค่าโรงแรมก็หมดแล้วโอ้กำไรเห็นเห็น
ใช่ เห็น
ก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วไปฟัง
ไป ครับผม ไปคนเดียวหรือตอนนั้น
ไปคนเดียว
คนเดียวเลยนะ
บุกเดียวเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ครับผม
ก็ไปฟังโอ้โห
โอ้
ล้วนแล้วแต่คำถามที่เราเคยแบบค้างเอาไว้ว่าวัดนี้เป็นอย่างนี้วัดนี้อย่างโน้นอย่างนี้
ครับผม
ทำไมต้องอย่างนี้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 
กระจ่างแจ้ง
มองไปถามเขาเรียบทั้งพระอาจารย์ทั้งพี่เลี้ยงอะไรโดนเรากวาดเรียบ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
เกือบเกือบสุดท้ายก็คือว่าแทบจะไม่ได้นั่งไม่ได้เน้นนั่งเลยไปฟังอย่างเดียวไปฟังแล้วก็ไปถามเขา
<laughs> ครับผม ก็เคลียร์ตรงนั้น
เคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์ทุกคำถามหมดทีนี้ก็มาเล็งว่าเอ๊ะแล้วนับจากนี้จะเอายังไง
ยังไง
ก็
เนาะ
คือพอวันถ้าเราใครไปเคยปฏิบัติธรรมตาม7 วันพวกนี้
ครับ
จะเห็นว่าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเขาจะมีให้มาเล่าประสบการณ์
แชร์ประสบการณ์กัน
ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาก็ขึ้นไปครั้งแรกเหมือนกันเขาก็
ครับผม
ขึ้นไปแชร์ประสบการณ์เขาบอกว่าเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมครั้งนี้เขาดีมากเลยแล้วเขาลงไปเขาจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
นี่คำนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ใช่ไม่เคยได้ยินมาก่อนรู้สึก
มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ไอ้แค่คำว่ารวยนี่เราก็
ก็โอเคนะ
เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดจะ
คิดจะรวยเลยนะ
ไม่เคยคิดจะรวยนี่เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญก็โอ้โห
โอ
เฮ้ย้เราก็เป็นได้เนาะ
แน่
ไอ้คนนั้นมันก็รุ่นเดียวกับเราอายุพอๆกับเราเราก็น่าจะทำได้มั่ง
ครับผม
ก็ เลงว่าต้องทำยังไง
ครับผม
มีช่วงหนึ่งที่พระอาจารย์ มีกิจกรรมอะไรไม่รู้ที่ให้อาราธนาศีล
ครับผม
แล้วพระก็บอกว่าให้ตอนให้พรศีลน่ะ ท่านก็บอกมีสีเลนะโภคสัมปทา
ครับ
โอ้ ทำให้ได้ทรัพย์ นะเราก็คิดว่าเอาล่ะต่อจากนี้ไปเนี่ยหลังจากลงสวนบัวครั้งนี้แล้วเนี่ยเราจะเลิกอบายมุขหมดจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต
หมด นี่
มันจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการ เป็นมหาเศรษฐีได้แล้วเป็นมหาเศรษฐีไม่ธรรมดาต้องมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
นี่สาธุแปลว่าก่อนหน้านั้นก็ลูกผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ทุกอย่างหมด
ก็ทุกอย่าง ก็เป็นแบบผู้ชาย
แต่พอมาถึงตรงนั้นเราต้องหักดิบทุกอย่างเช่นเดียวกัน
ใช่ครับก็ทั้งบ้านเขาตะลึงไปหมดว่าเราผีออกเรียบร้อยแล้ว
ตะลึงเลย <laughs> หรือผีออกเลยจริงๆเมื่อก่อนผีเข้าเนาะ
ใช่
<laughs> แต่นี่ผีออกแล้วตะลึง
เรากลับมาเป็นอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งเลย
ก็ธรรมะธรรมโมทันที
ทันทีเลยนะ
ใช่จนครอบครัวตกใจ นะ
ครอบครัวตกใจ
ก็คือเราได้เห็นอะไรสิ่งที่ดีๆมาเนี่ยเราก็ผลีผลามรีบไปบอกภรรยาบอกลูกบอกใคร
ครับผม
ก็ตอนนั้นก็เถียงกันไปทั้งบ้านเลยฮะ
เหรอ
เพราะผมเองก็เป็นโปรแกรมเมอร์ฮะ
แน่แน่
มันก็ต้องมีหลักมี logic ในการอธิบายมีเหตุผลต่างๆนานาแต่ว่าเราไม่มีศิลปะในการพูด
ครับผม ช่วงจังหวะเวลา
แล้วก็เห็นอะไรดีแล้วก็บอกเลยเงี้ยแล้วอธิบายเหตุผลมาหักล้างหมดก็
<laughs> บอกเลย
มันจบด้วยการทะเลาะกันเถียงกันนะ
ครับ ณเวลา
เราคิดว่ายิ่งเถียงกันไปเขาก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงก็เลยงั้นเราก็หยุด
ครับผม เอาใหม่
เอาใหม่ซะแล้วก็
นะ
ยอมขอให้เขามาเหอะ
ยอม
แล้วก็มาเหอะแล้วก็อาศัยเวลาเอา
ครับ แล้วมาถึงจุดที่ยกระดับขึ้นมาอีกสร้างองค์พระ10,000ก็ว่าโอเคนะ
ใช่สร้างพระ10,000ก็เรียกว่า
โอ้โห
เยอะมากแล้วโอ้โหชีวิตหนึ่งทำบุญ10,000มันจะอะไรกันนักหนา บดีมีบุญตอกเสาเข็มมหาวิหารหลวงปู่ที่อยู่ข้างหน้าวัด
ข้างหน้านี่แหละนี่แหละ
ก็
1S
บอก100,000บอกโอ้
โอ้โห
100,000 อะไรกันนักหนา
อีกแล้ว
ก็เราก็ไม่น่าทำหรอกทำบุญให้หลวงปู่ไม่เหมือนทำบุญให้หลวงพ่อ
คือตอนนั้นเราไม่รู้จักหลวงปู่และท่านก็ไม่อยู่แล้วด้วยแต่หลวงพ่อเราเห็นอยู่
ใช่ ใช่หลวงพ่อสอนเราอยู่ทุกสัปดาห์เนี่ยหลวงปู่ไม่ได้สอนเราไปทำบุญอะไรให้หลวงปู่
คิดอย่างนั้นเลยนะ เนาะคิดอย่างนั้นเลยนะนั่น
เพื่อนที่ชวนทำบุญเขาก็เคลียร์จนก็อ่ะโอเค
โอเค
น่าทำก็เลยทำก็เลยทำบุญกับหลวงปู่นะสร้างเสาเข็มไปต้นหนึ่ง
มาเข้าใจแล้ว ครับ
เสร็จแล้วก็
คิดพิสูจน์
ต้องพิสูจน์
เพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดามีบารมีเยอะ
เพราะ ใช่
ศักดิ์สิทธิ์
ทำบุญ100,000นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ครับผม
นะก็ ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงหลวงปู่ต้องแสดงให้เห็นสักหน่อยเดี๋ยวว่ามันมีอะไร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมเป็นโปรแกรมเมอร์มันก็ต้องจะทำอะไรมันต้องมีเหตุผลรองรับสักหน่อย
เอาขนาดนั้นเลยนะ
เอาคนอยู่ดีคุณทำบุญ10,000แล้วอยู่ดีอีก 2-3 สัปดาห์คุณทำบุญ100,000เนี่ย
โอ้
คุณจะมันจะมีเหตุผลอะไรรองรับ
เอาละ
ก็ต้องเทสซะหน่อย
เอาทดลองแล้วหลวงปู่ ตอนนั้นทดลองเรื่องอะไร
ก็เราก็มีบ้าน
ครับ
ตึกแถวอยู่ห้องหนึ่งก็โฆษณามานานแล้ว 5-6 ปีแล้วก็หมดอารมณ์แล้วว่าจะขายได้
<laughs> ครับผม
พอทำบุญไปแล้วหลวงพี่มีโอกาสได้เจอหลวงพี่สุธรรมโม
ครับผม
ท่านก็แนะนำให้นั่งสมาธิแบบง่ายๆแล้วก็ไปนั่งทุกวันนะแล้วท่านบอกว่าถ้านั่งสมาธิอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
บุญของเราที่ทำวันนี้เนี่ยไปดึงบุญในอดีตมาให้มาช่วยเราได้
อ๋อมาเชื่อมมาได้ถูก
บอกอ๋อโอเคโอเค เชื่อลองดูแค่สัปดาห์เดียวเอง
เชื่อ
ก็ขายบ้านได้โอนที่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย เอาละสิ
แล้วอย่างนี้ก็เลยมาถามแฟนว่าเอออย่างนี้เรียกว่าอานุภาพหลวงปู่เปล่าวะ
ใช่
บอกน่าจะใช่วะ สงสัยจะใช่
<laughs> เริ่มเห็นแล้วนี่เพราะว่านี่ตั้งหลายปีขายไม่ได้อยู่ๆอาทิตย์เดียวเอง
ใช่ไม่มีวี่ไม่มีแววอะไรเลย
เอาละนักวิทยาศาสตร์อย่างเรา
แค่
นักศึกษาอย่างเรา ทำงานอย่างเราเริ่มคิดแล้ว
ใช่ก็คือจะใช้หลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ละก็ต้องใช้มันบุญมันน่าจะมีจริงนะก็
ครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ
ใช่ทยอยทำมาเรื่อยๆทำแล้วก็ ทำไปก็คิดว่ามันก็คงไม่หมดเพราะเราทำไปมันก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามา
เคยตั้งเป้าอยู่บอกว่า ตอนนั้นเริ่มเข้าใจแล้วหลักวิชาว่า บุญนี่มีจริงเลยตั้งเป้าว่าให้ได้ อาทิตย์ละเอ็ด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 จะเป็นไปได้ไหม
ใช่เคยคิดว่า ถ้าเรา ถ้าบุญส่งผลเราเจ๋งจริงนะ
ครับผม
เราต้องทำบุญได้ทุกสัปดาห์สักสัปดาห์ละแสนน่าจะ
น่าจะได้
ถ้าเจ๋งจริงต้องทำได้ดิ
ต้องทำได้สัปดาห์ละแสน
เราทำได้สัปดาห์ละแสนทำต่อเนื่องไปตั้งเป็น10 สัปดาห์
โอ้สาธุ
สมัยนั้นจะสร้างสภาหลังเนี้ย
เนี่ยเริ่มสร้างสภาแล้ว
เราก็เอาละสัปดาห์ละแสนทำไม่ได้ก็ทำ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 ไปทำขณะที่ว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อลงรับปัจจัยเองที่ศาลาดุสิต
ครับผม
ทำทุกสัปดาห์จนบางสัปดาห์หลวงพ่อธรรมะไม่ว่าง ผู้ประสานงานบอกไม่เป็นไรถวายหลวงพ่อทัตตะก็ได้
อ๋อ
เนี่ยโอ้โหได้มีโอกาสได้กราบทั้งหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อทัตตะเลย
สาธุแน่นอนชีวิตของครอบครัวค่อยๆประคับประคองเพราะว่าเรารู้แล้วถ้าพูดไปนี่ สุดท้ายก็คือทะเลาะกัน
ใช่ฮะก็จะเถียงมือแต่เถียงกันแล้วเอาเหตุผลอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆประคับ
ค่อยๆไปแล้วก็ค่อยมาค่อยๆมา
ใช่
จนนั่นแหละมาเจอพระเดชหลวงพ่อทัตตะนี่
ใช่ฮะ
รู้สึกว่าจะลงตัวขึ้น
ลงตัวฮะท่านทักแม่บ้านแล้ว โอเคแล้วคำพูดของท่าน
สบาย
ปราบสำเร็จ
ทุกอย่าง
ตัวเราไม่สามารถ
ครับผมต้องมาถึงเทพธิดาเลยครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทำบุญทำแล้วก็เห็นผลทุกอย่างมันก็มีขึ้นมาตลอด การงานชีวิตก็ดีขึ้น แต่ว่าเราในฐานะเป็นแม่บ้านเนาะเป็นเทพธิดา
ค่ะ
ความคิดเดิมเป็นไงครับ
ความคิดเดิมเลยนะพี่เป็นคนต่างจังหวัด
ครับผม
ก็ประมาณว่าไปเรียนโรงเรียนคริสต์คุณพ่อส่งไปให้เรียนอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับผม
ทีนี้ว่าถ้าเราหันคือถ้าพี่ไปวัดไหนแล้วพี่เห็นพระหรือว่าสามเณรอะไรก็ตามที่อยู่ในวัดเนี่ย ถ้าท่านอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูทีวี
นี่
พี่มีความรู้สึกว่า มันน่าจะมากกว่านี้ คือน่าจะแตกต่างจากพวกเรามากกว่านี้ เพราะนั้นก็เป็น5 ปี 10 ปีเหมือนกันที่พี่ไม่ได้ไปวัดเลย
ทุกวัดเลยถ้าเห็นว่าเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่พี่ก็จะไม่ไปพอตอนหลังมาตอนนี้รู้สึกเสียดายแล้วนะ ตอนนี้เริ่มใจกว้างเริ่มเข้าใจแล้วว่าแม้แต่ท่านอยู่ในวัดแล้วก็มีศีลาถึงจะบางอย่างไม่โอเคเนี่ยแต่พี่ว่าตรงนั้นมันก็ดีมากแล้ว
ครับนั่นก็คือความคิดเดิมๆของเรา
ใช่
พอเทพบุตรมาพูดเรื่องวัดเรื่องบุญเป็นไงครับตอนแรก
ๆก็ตอนแรกก็คิดแบบ ก็ฟังแล้วก็แบบก็เหมือนไปอ่านหนังสือดีๆมาเล่มหนึ่งละมั้งก็มาแบบฮือฮาเมาให้ฟังว่าเอ้ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอเราคือปกติเนี่ยเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆเราเลยเนาะว่าเหมือนกับเป็นคู่สามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ยการที่อีกคนนึงอ่ะเข้าใจเรื่องอะไรแล้วแล้วจะถ่ายทอดให้อีกคนนึงฟังเนี่ยเราอ่ะอย่าเพิ่งไปเททั้งหมดให้เขาเพราะว่าพื้นฐานเดิมเนี่ยเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมี
<laughs>
อะไรที่แบบว่าก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่แล้วนะคะแบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยทีนี้ว่าคนที่จะถ่ายเทจริงๆเขาน่ารักมากที่จะพยายามให้เราเข้าใจ
ครับผม
พอเข้าใจแล้วมันจะได้เดินหน้าไปด้วยกันไม่เสียเวลามากนะคะไม่เสียแรงหลวงพ่อไม่เสียแรงหลายๆอย่างทีนี้พอ เราก็เห็นหน้าลูกอ่ะเราก็คิดเอ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดนรกสวรรค์มันมีจริงหรือว่าแบบที่นี่ดีจริงอ่ะและเราจะปล่อยผ่านไปอ่ะนั่นก็แปลว่ารุ่นเราเองซึ่งเป็นพ่อแม่เนี่ย
ใช่
ไม่ได้ทำความเข้าใจ และอีกหน่อยรุ่นลูกเราล่ะ
อาจจะไปเข้าใจอย่างไรล่ะเนี่ย
แล้วใครจะเป็นคนถ่ายทอดใครจะเป็นคนสอนเขา
คิดมาถึงตรงนี้
คิดถึงตรงนี้ค่ะทีนี้เราก็เลยคิดโอเควะไม่เถียงกันก็ได้ ไปวัดก็ไป
ไป
ค่ะทีนี้ก็มากราบหลวงพ่อทัตตะ ก็เราก็แบบว่าก็นั่งท้ายๆนั่นแหละแบบกราบท่าน ก็เห็นพระท่านก็เรียบร้อยดีอะไรดีและในขณะเดียวกันเราก็แอบดูด้วยเอ้ยคอมพิวเตอร์ก็มีไอ้นู่นก็มีไอ้นี่ก็มี ที่เราสงสัยอ่ะอุ้ยมีเยอะจริงๆนะคอมพิวเตอร์ก็เยอะอะไรเต็มไปหมดคนก็เยอะด้วยแต่อีกใจหนึ่งเราก็คิดใช่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเยอะขนาดเนี้ยคนมาเยอะแล้วงานสมมุติว่า งานข้างในเราไม่เป็นระบบไม่เรียบร้อยเนี่ยถามว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
ถ้าไม่จัดระบบ
ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีถูกไหมคะทีนี้โอเคเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ
เริ่มรับได้
ที่วัดเขาเป็นระบบหรือว่ามีอะไรเยอะแยะเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้ข้างในเนี่ยเป็นรูปเป็นรอยที่เรียบร้อย
ปรากฏมาเยอะ
คนมาเยอะ
ครับผม
ทีนี้ว่าพอวันนั้นก็คือกราบหลวงพ่อทัตตะปุ๊บพี่ก็นั่งท้ายๆเลยแบบไม่อยากใกล้หลวงพ่อมากอะไรเงี้ย ตอนนั้นไม่อยากใกล้มากแต่ตอนนี้ต้องหาวิธีมาใกล้ๆเนี่ยค่ะที่ยอมพูดก็เพราะอยากมาใกล้ๆหลวงพ่อ แล้วทีนี้ก็คือพี่อยู่ท้ายๆเสร็จปุ๊บก็จนกราบกันเกือบเสร็จแล้วล่ะก็หลวงพ่อท่านก็กวักมือเรียกหลวงพ่อทัตตะนะคะท่านก็บอกว่า เองอะมานี่มานี่มานี่ อุ้ยเราก็คิดว่าอุ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่ก็เลยคลานเข้ามาใกล้ๆท่านนะคะท่านก็บอกว่าคือตอนนั้นน่ะลูกพี่สองคนเนี่ยอยู่ประมาณอนุบาลเอง
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดนะ
แซ่บ
แซ่บจำได้ใช่ไหมน้องโบน้องไบร์ทสองคนเนี้ยสองตัวเนี้ยจำได้
ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเริ่ม
ตอนเด็กๆได้
ค่ะก็คือว่าพอเข้าไปกราบท่านปุ๊บพี่ก็ในใจพี่อะประเภทว่าตอนนั้นพี่ยังทำงานกงสีโรงงานที่บ้าน
ครับผม
ที่บ้านเขาอะค่ะเป็นกงสีเสร็จปุ๊บวันหนึ่งก็แบบมันก็ค่อนข้างมีเวลาก็ขับรถไปดูเฮ้ยโรงเรียนไหนดีเพื่อนบอกโรงเรียนนี้ดีก็ไปดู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 ประมาณ 7-8 โรงเรียนอะจะหาโรงเรียนดีๆให้ลูก ปรากฏว่าหลวงพ่อทัตตะท่านก็ไม่ทราบท่านรู้ได้ไงท่านก็บอกว่าเองอะมานี่ ท่านก็บอกว่า ลูกเองเนี่ยนะ เรียนที่ไหนก็เหมือนกัน
นี่
ไม่ต้องไปเสียเวลาหา เอาไอ้ที่เองทำในแต่ละวันเนี่ยความดีความถูกความผิดเนี่ยไปสอนลูกทุกเย็น
อ๋อเอาละที
เราก็คิดโอ้ยหลวงพ่อรู้ได้ยังไง
โดน
อันนี้คือครั้งเรื่องแรก พอเรื่องที่สองก็คือว่า ปกติในโรงงานเนี่ยก็พี่ชายคนโตก็จะแบบค่อนข้างของคนจีนนะคะ ก็จะเป็นซีเนียร์ในบ้านประมาณนั้นทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่ามีอะไรอ่ะเองไม่ต้องไปเถียงเขามาก ก็คือบางอย่างเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ต้องเถียงนะเถียงเลย
ก็ไม่ได้เถียงมากแต่ว่าแบบแสดงความคิดเห็น <laughs> ประมาณนั้นทีนี้เราก็เลยคิดอู้หลวงพ่อรู้ได้ไงเนี่ยสองเรื่องเลย
สองเรื่องโดนสองเรื่องแล้วเนี่ย
ใช่เราก็เลยมีความเราเลยคิดต่อไปว่าอ้าวที่แบบพระธุดงค์ที่ท่านอยู่ในป่าหรือพระที่ท่านปฏิบัติที่เราเคยได้ยินมาว่าพระที่ท่านปฏิบัติหรืออะไรเนี่ยท่านจะสามารถมีญาณรู้เห็นได้เราก็เลยเริ่มคิดเอ้ยแสดงว่ามันต้องใช่แน่เลยศาสนาหรือว่าการปฏิบัติมรรคผลนิพพานเนี่ยมันจะต้องมีจริงแน่ๆนะคะพี่ก็เลยเริ่มเข้าใจ
พ่อชัดแล้วเจอคุณยายทัก
อ๋อเกือบอันนี้ไม่ลืม
ไม่ลืม
ยังพาลูกไปดูสถานที่จริงเลยนะคะ ก็คือช่วงนั้นที่เราถวายเอสบ่อยๆเอสบ่อยๆนะคะก็ไปแถวยามาบ่อยมาก ทีนี้ว่าก็อุ้มลูกกันไปสองคนเนาะ
สองคน
ไปก็ไปอยู่ข้างๆทางแถวแถวหน้าวิหารคุณยายตอนนี้ค่ะ ก็พอไปอาคารยามาก็นั่งรอหลวงพ่ออยู่ทีนี้ว่าพอดีคุณยายท่านก็ผ่านมา ท่านก็ถามว่า
ถามอะไรนะตอนนั้นยายถามว่าไงภาษาท่าน
คือผมอุ้มลูกตัวเล็กอยู่
ครับ
แล้วก็ คนโตกับแม่เขายืนอยู่ข้าง
ครับผม
คุณยายก็ชี้เข้ามาให้รถไฟฟ้าเข้ามาหาใกล้ๆก็ชี้เลยว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ผมก็นึกคำพูดสุภาพไม่ออกไม่ทันก็เลยบอกตัวเมียครับ มานั่งนึกผมไม่น่าพูดกับคุณยายอย่างนี้เลย
คือมันเป็นปุ๊บปั๊บมานะ
ปุ๊บปั๊บก็รีบตอบเลยนะก็ตอบไป ยายก็เลยมาลูบหัวลูกตัวเล็กแล้วก็ลูบหัวตัวโตเนี่ย ยายฝากเลี้ยงนะลูกนะฝากเลี้ยงนะ
ได้ยินคำนี้เป็นไง
พี่ได้ยินว่ายายฝากเลี้ยงตอนนั้นพี่ก็เห็นนะในวัดเนี่ยถ้าอยู่ในวัดก็ไม่เป็นพระก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาแต่ตอนนั้นคืองานศีลธรรมเรายังไม่ขยายมากนะเจ้าหน้าที่อะไรก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คิดในใจคุณยายเจ้าขาถ้าเกิดว่าจะเอาลูกหนูเนี่ยไปเป็นอุบาสิกาเนี่ยไม่เอานะคะไม่ได้ คือตอนนั้น แต่พอตอนนี้มาเห็นแบบข้างนอกสังคมอะไรต่ออะไรโอ้ตายแล้วถ้าแบบเด็กเขาจะโอกับทางนี้นี่ก็ถือว่าเขาปลอดภัยมาก
ใช่พอที่กลับมาคำถามว่าพอคิดถึงลูกเนาะ แล้วเลยก็เลยต้องทำอย่างที่หลวงพ่อบอกเราต้องทำเป็นต้นบุญต้นแบบ
ค่ะใช่
แล้วก็พยายามทำอย่างนี้มา
ใช่ใช่
ผลเป็นยังไง เพราะว่าผมเห็นโอ้โหสองคนนี่ แซบนะก็ใช้คำนี้แซบนะคือซนนะเนาะ
ผลเป็นยังไงก็ทั้งสองคนเลยเนาะ
ครับผม
ก็คือ ปาเล่าแล้วกัน
ก็
เอาคนโต
ลูกคนโตก็ ผลการเรียนเขาดีขึ้นมากเลยนะ
ครับผม
ก็ สอบอยู่ชั้นมัธยมประถมอะไรพวกนี้เขาได้ที่1ที่2ของห้อง นะครับ พอจบม.3 ก็ไปเข้าเตรียมอุดมได้
ได้อีก
แล้วไปได้เกรด 4.00 ของเตรียมอุดมเขาอีก
โอ้
เสร็จแล้ว เขาก็ไปสอบชิงทุนเข้าไปที่ประเทศสิงคโปร์ทุนอาเซียน เขาให้ทุนกับประเทศอาเซียนทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็ เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทหนึ่งทั้งค่าเรียนค่าหอพักค่าตำราค่าประกันภัยแถมยังให้ตั๋วเครื่องบินไปอีกด้วย
ก็ให้หมดเลย
ให้หมดเลยเราไม่ต้องออกตังค์เลย
สบายเลย
สบายเลยแล้ว
ก็ไปได้
ก็ยังเขาได้ไปก็ เราก็มานั่งเล็งๆว่าเขาได้เพราะอะไรก็มาดูอ๋อ ก่อนนอนทุกคืนเนี่ยเขานั่งสมาธิ
อ๋อ
แม่เคยถามเขาแล้วว่าเขานั่งสมาธินั่งยังไงบอกถ้าวันไหนเขาไม่เห็น คุณยายหรือหลวงปู่ในท้องเนี่ยเขาก็จะนั่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นถึงจะหลับ บอกโอ้โห
ที่เห็นวิ่งเล่นซนๆนี้ทำอย่างนี้นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อนี่คือผล
เราเทสแล้วตอนขับรถกลับบ้านเนี่ย ก็ฟังพระให้พรประจำนี่ก็ลองยะถาวรีวหาให้ฟังนี่ก็ได้หมดเลย
ได้ทุกอย่าง
อาราธนาศีลอะไรก็ได้เขาก็ทำได้
<laughs> เห็นซนๆอย่างนี้นะแต่ว่าเขาซึมซับหมด
ใช่ฮะคือเขาหนีไม่ได้เพราะว่าเขาต้องมากับเรา
<laughs>
แต่เราก็เล็งแล้วว่า วันอาทิตย์ตอนเช้าเรามาวัดเดี๋ยวตอนบ่ายเราพาไปเที่ยวสวนสนุก
ครึ่ง
ไปให้ ก็ทำงี้ไปตลอดแหละ เมื่อก่อนก็เดือนละหน
ครับ
จนถึงนู่นธุดงค์ธรรมชัยน่ะทีนี้แหละทุกสัปดาห์เลย
นั่นแหละก็เลยมาทุกอาทิตย์เลย
ใช่ใช่
คือมาไม่มาก็ต้องมา
ใช่ก็คือครอบครัวนี้ไปหมดทั้งกองปราบทั้งวัดชนะสงครามมาเลยเราไปร่วมงานกับเขาหมด
ทุกที่เลย
ใช่ฮะ
นี่แล้วอีกคนหนึ่งล่ะ
อีกคนคนเล็ก
คนเล็ก
คนเล็กนี่เมื่อก่อนนี่เขาก็เอาเรื่องนะอยู่เมืองไทยนะแม่เล่าแล้วกัน
ครับ
คุณเล็กหน้าตาแบบ หน้าตา ก็คือว่าเขาจะแบบเริ่มวัยรุ่นแล้วล่ะตอนนั้นม.2 ก็เหมือนกับว่าอุ้ยโทรศัพท์เริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ย มีลูกไม่ดีนะ คือลูกพี่น่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วก็แบบคือเขาน่ารักมากคือเหมือนกับ คือแต่ว่าสังคมมันเปลี่ยนอ่ะมันก็เริ่มมีโทรศัพท์อะไรต่ออะไรทีนี้เราอ่ะมีความรู้สึกว่าพอเราเป็นแม่เนี่ยเราห่วงว่าเขาอ่ะใช้เวลาไม่ถูกวัยนะคะก็เลยคุยกับพ่อเขาบอกเอ้ย คือพี่เขาไปสิงคโปร์แล้วแต่ว่าไอ้ตัวเล็กยังไม่ได้ไปก็เลยบอกเอ้ยอย่างนั้นไปไหมลองไปไหมส่วนคนเล็กเขาพูดว่า เขาอะอยากไปแต่ว่าเขากลัวว่าแม่เสียตังค์เยอะ
อ๋อ
ค่ะตอนหลังก็เลยเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ไปเรียนก็โรงเรียนรัฐบาลของเขาเขาใช้ตังค์ไม่เยอะหรอกแต่ว่าข้อดีคือเด็กเขาเปลี่ยนไปเลยนะไปสิงคโปร์